ซื้อข้าวแม็คแวลูมากินนะครับผม ลดราคา 50% นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เป็นยังไง นี่ ไก่เห็ดหูหนู ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม นี่ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับผม อันนี้เป็นข้าวหมูสามชั้นผัดน้ำพริกกะปิครับผม สองกล่องครับผม สองกล่องนี้ลดราคา 50% 72 บาทครับ สองกล่อง เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ เนี่ยครับ สองกล่องในราคา 72 บาท บางคนบอก อุ้ย กรุงเทพรายได้ไม่พอรายจ่าย มึงหาได้วัน 300 มึงใช้ 400 ต่อวันก็ไม่ได้หรอก ค่าจ้างแม่งวัน 300 ใช้ไป 400 ต่อวันแม่งก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อยู่ไหนแม่งมันก็ไม่พอหรอก ถ้ามึงรู้จักหากินรู้จักประหยัดแม่งมันก็อยู่ได้ หากูขึ้นมาอยู่ตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์นะเหี้ย 8 ปีนะ กูยังเลี้ยงตัวเองมาได้ขนาดนี้เลย หาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่ประถมนะ ยังดิ้นรนอยู่มาได้ทุกวันนี้เลย ไม่รวยก็มีพอมีกินมีใช้ อยากซื้อบ้านก็ได้บ้าน ซื้อรถได้รถ ไม่มีไปดาวน์ก็ยังออกมาได้ เกิดมาแม่งมีแต่หำ วันหนึ่งยังไม่เหลืออะไรก็ช่างแม่งมัน ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ เอาแต่ตัวไปอย่างเดียว เนี่ย กินอยู่แบบ กินให้อิ่มนอนหลับฝันดีมีความสุข ไอ้เหี้ย ไม่ได้ประหยัดนะไอ้สัตว์ กูไม่มีตังค์ <laughs> กูเลยกินอยู่ตามอัตภาพครับ เออ กินอิ่มนอนหลับมีเรี่ยวมีแรง พรุ่งนี้สู้กันใหม่ครับ สวัสดีครับ